อันงี้ใครชนะแสนหนึ่งและใครอยู่อันดับบนสุดในแก๊งเราอ่ะเดี๋ยวให้แสนหนึ่ง
อะไรเงี้ย
ได้ได้ติด top ติดถ้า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 ติด top คนเดียวอะไรเงี้ยถ้าติด top คนเดียว ถ้าติด top คนเดียวอันนั้นได้
สามสี่คนนะ
ถ้าติด top คนคนก็คือเอาคนที่อยู่บนสุดไง
เอาบนสุดเอาบนสุด
โอเคโอเค
เออ
ไอ้นั่นไอ้นั่นของบาชิโร่นะ
ตามลำดับเลยนะตามลำดับ
เออ
เอลีโอเอาเองหมดตูดแล้วเว้ย
ไม่ ลีโอขอขออนุญาตเอาหัวลีโอนะเกมนี้
อย่าตีกันนะอย่าตีกันนะอย่าตีกันนะ เข้ามาแล้วเต็มตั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 ว เต็มตัวเต็มตัว
ได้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  เออตัวหลังพี่
ฝืนแค่ไหนก็คงต้องลาไม่มีทางขอร้องให้เธอกลับมาไม่เห็นทางออก ตั้งแต่รู้คำตอบ ต่อให้รั้งเธอไว้ก็ไปอยู่ดีไม่มีคำว่ารักที่เคยมีจบแล้วทุกอย่าง คงไม่มีแสงสว่าง หัวใจสร้างไว้ให้ใคร ทำลายหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่บทพิสูจน์ของมัน หยดน้ำตาที่ไหลก็มีความหมายเช่นกัน เอาไว้เตือนเอาไว้บอกฉันให้ยอม คนที่มันแพ้ก็แค่ต้องพอไม่มีใครขอให้รอจบแล้วก็แค่ต้องยอมแค่เช็ดน้ำตาต่อจากนี้ต้องใช้เวลาให้มันฟื้นให้มันเยียวยาคงจะไม่เป็นไรหรอก ถ้ามันเหงาก็แค่ต้องกอดน้ำตา
ถึงเวลาต้องยอมรับความเป็นจริงถึงเวลาที่ฉันต้องเรียนรู้ที่จะยิ้มให้ความพ่ายแพ้แม้จะไม่ชินเท่าไรที่ต้องกลับไปเริ่มใหม่เธอเหมือนว่าเธอหายไปทั้งๆที่เมื่อก่อนนี้เราเคยมีการเป็นลมหายใจและใช่เธอจำได้ไหมหรือว่ามันไม่เคยคลายฉันพยายามไปทำทุกวิธีแต่มันก็ไม่มีความหมาย ทำได้เพียงแค่กอดใจในวันที่เธอไปกอดใครฉันบางนี่มันก็
หัวใจสร้างไว้ให้ใคร ทำร้ายหรือเปล่า
ดักศพก็ได้
หรือว่าเป็นแค่
ผมเลยครับอย่าผมเลย
ของมัน
หมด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 
ที่ไหลก็มีความหมายเช่นกัน เอาไว้เตือนเอาไว้บอกฉันให้ยอม
คนที่มันแพ้ก็แค่ต้องพอไม่มีใครขอให้รอจบแก็แค่ต้องยอมแค่เช็ดน้ำตาต่อจากนี้ต้องใช้เวลาให้มันฟื้นให้มันเยียวยาคงจะไม่เป็นไรหรอก เธอมันเหงาก็แค่ต้องกอดน้ำตา
ถึงเวลาต้องยอมรับความเป็นจริงถึงเวลาที่ฉันต้องเรียนรู้ที่จะยิ้มให้ความพ่ายแพ้แม้จะไม่สนเท่าไหร่
ก็แค่ต้องยอม
เธอหายไป
ต่อจากนี้
ใช่เธอจำได้ไหมหรือว่ามันไม่เคยไกล แต่มันไม่มีความหมาย
เธอมันเหงาก็แค่ต้องกอดน้ำตา